เก่งมากครับ โอ้นี่ทีมงานแอบบอกมาว่าตอนนี้ผู้ชมใน Facebook Fanpage ของจุฬาบุ๊กคือเคลิ้มหลับไปแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะ ตื่นนะครับ ตื่นมาฟังกันต่อนะฮะ เพราะว่าเพลงต่อไปมารออยู่แล้วนะครับ ลาวดวงเดือน บรรเลงโดยน้องมาริสา โชติชัย ฝึกสอนโดยท่านอาจารย์พุทธิยากร จิวาลักษ์ครับ มาแล้ว ผ้านุ่งสวยงามมากเลย ฟังจากเสียงปรบมือก็รู้เลยว่าสุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับต่อเนื่องกันฮะขยับดนตรีมาสนุกอีกสักนิดนึงครับกับเป่ายิงฉุบบรรเลงโดยปิติพัฒน์ ปภาวรรณศรีครับฝึกสอนโดยท่านอาจารย์เมทัศน์ธรรมลงกรดครับ มีการเสริมเก้าอี้กันเล็กน้อยนะหนุ่มน้อยมาแล้ว ไอ้เต้าเชิญครับไอ้เต้า ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจอีกสักครั้งนะครับ เก่งมากครับนี่กำลังนึกถึงว่าตอนพี่น้ำเย็นอายุเท่าแบบน้องคนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนั้นนะฮะน่าจะกำลังดูการ์ตูนตอนเช้าอยู่นะฮะเก่งมากครับเก่งมากครับต่อเนื่องกันครับกับเพลงที่มีชื่อว่าเสน่ห์จันทร์บรรเลงโดยสรุดาปรีชานฤทธิ์นะครับฝึกสอนโดยท่านอาจารย์เมทัศน์ธรรมลงกรดครับ ขอบคุณครับ ต่อกันอีกเพลงหนึ่งนะครับ หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะตกลงเพลงช้างมี3ช้างหรือ5ช้างกันแน่ มีคำตอบผ่านเพลงนี้นะครับ กับเพลงช้างช้างช้างบรรเลงโดยธนาภาจิระนารักษ์ฝึกสอนโดยท่านอาจารย์มาริยาปัณณกิจการครับ เชิญครับ ปรบมือต้อนรับนักดนตรีของเรานะครับ